ว่าที่ช่วยทำอย่าง
เอาไปแล้ว
ไม่ได้ให้ใช่ไหมสรุป
นี่ครับเอาขึ้นมาอยู่แป๊บหนึ่ง
ไม่เป็นไร
นี่ครับ ใช้งานไม่ได้อีกแล้วครับ มีปัญหาอีกแล้วครับ
เปิดไฟสิ
เห็นอยู่ แล้วนะครับ นี่ครับ กดอะไรไม่ได้เลยครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ครับ เพิ่งเคลมมาไม่ถึงวัน ช่างบอกไม่เจออาการครับ แต่พอกลับมาเจออาการเลยครับ ใช้อะไรไม่ได้เลยครับ
ว่าเขาได้ถ่ายให้เธอดูไหม
นี่ครับ ลดแสง เพิ่มสีได้ครับ ปิดเสียง เพิ่มเสียง ลดเสียง เพิ่มเสียง ได้หมดเลยครับ แต่เมาส์แทร็คแพดใช้ไม่ได้เลยครับ นี่ครับ